สวัสดีครับวันนี้เราพบกับรายการ Welcome Home นะครับผมวันนี้เราอยู่กับคุณกัญญานะครับ เขาเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตมากเลยครับก่อนที่เขาจะมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่อบอุ่นนั้นเนี่ย เขาผ่านอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปสอบถามเขาเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณสตาฟสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันนะคะตอนนี้กันก็เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเดลล่าพระราม 5ค่ะ
สวัสดีครับคุณกัญญา อื ม
แต่ว่าจริงๆแล้วกันไม่ใช่คนกรุงเทพเลย
อุ้ยคุณเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเป็นคนกาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อ
รู้จักไหมคะกาฬสินธุ์
รู้จักครับเคยไปอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่กาฬสินธุ์เนี่ยไม่ทราบว่ามีใครอยู่ที่กาฬสินธุ์บ้างอยู่กันทั้งครอบครัวเลยหรือว่า
อ๋อ ใช่ค่ะครอบครัวของกันก็จะมีพี่น้องร่วมกัน3คนกันเป็นน้องคนสุดท้องแล้วก็เราก็อาศัยอยู่กับคุณแม่ซึ่งตอนนี้คุณแม่ก็ป่วยไม่สบายเคลื่อนไหวร่างกายลำบากค่ะ
คุณมาทำงานที่กรุงเทพเนี่ยใครเป็นคนดูแลพวกเขาครับ
ตอนนี้ก็จะมีพี่สาวเป็นคนดูแลนะคะค่าใช้จ่ายหลักๆในครอบครัวกันก็จะเป็นคนดูแลค่ะ
เมื่อก่อนผมได้ข่าวว่าชีวิตคุณไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ครับคุณมีอะไรอยากจะเล่าไหมครับ
ชีวิตแต่ก่อนคือแบบไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งเป็นคนที่ทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จเลยเป็นคนที่ชอบคิดเล็กคิดน้อยเอาเรื่องเดิมๆกลับมาคิดวนๆซ้ำๆไม่เคยภูมิใจในตัวเองคิดว่าแบบตัวเองไม่มีค่าตัวเองไม่มีความหมายแล้วก็จำได้ว่าตอนเรียนมหาลัยปี5การเรียนครู5ปีเนาะ ก็แบบตอนช่วงปี5ก็เครียดมากๆจนแบบมีโรคแทรกซ้อนด้วย
โอ้
ก็คือ
ไม่ทราบว่าคุณเป็นโรคอะไรครับ
ตอนนั้นพบว่าตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรค SLE หรือที่ประเทศไทยเราเรียกกันว่าโรคพุ่มพวงนั่นเอง
โอ้ แล้วชีวิตคุณผ่านมาได้ยังไงครับเนี่ย
คือตอนนั้นเครียดมากเลยนะคะก็แบบเครียดในโรคประจำตัวที่ตัวเองเป็นคือหาทางออกไม่เจอรู้แค่ว่าชีวิตมันไม่มีค่าเราไม่มีความหมายอะไรเลยคือจริงๆไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นเลยสักนิดเดียวค่ะ
คุณกัญญาครับคุณมีเคล็ดลับหรือว่ามีคน guideline ชีวิตคุณยังไงชีวิตคุณถึงได้ดีขึ้น ขนาดเนี้ยครับ
โหถ้าถามคำถามนี้ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ4ปีที่แล้วเลย คือแต่ก่อนกันเป็นแค่ครูพี่เลี้ยงอยู่ที่โรงเรียนเด็กลาพระราม 5เนาะแล้วก็มีครูเบลเขาก็แบบมาชวนไปกินข้าวกันก็ไม่รู้ไปกินข้าวที่ไหนนึกว่าไปตามห้างเขาก็พากันไปที่บ้านหลังนึงมีผู้คนมากมายมากไปร้องเพลงไปเขาเรียกว่าอธิษฐานนมัสการกันตรงนั้นเลยแล้วพอวันนั้นกันก็ได้ยินเรื่องราวของพระเจ้ากันก็งงว่าเอ๊ะแบบช่วยได้จริงๆเหรอมีคนมาบอกพระเจ้าช่วยคุณได้นะพระเจ้าทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปได้นะซึ่งตอนนั้นที่กันมีโรคประจำตัวอยู่กันก็รู้สึกว่าโอ้ช่วยได้จริงเหรอถ้าช่วยได้ก็ดีนะเพราะว่ากันก็ค่อนข้างเครียดกับโรคที่เป็นอยู่มากเพราะโรคแทรกซ้อนก็จะเป็นไตวายเป็นไมเกรนด้วยแล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคก็จะค่อนข้างสูงมากๆกันก็เลยตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้าวันนั้นเลยแล้วก็
อืม ครับ ครับ
ขอพระเจ้าที่จะทรงนำในเรื่องสุขภาพแล้วก็การดูแลรักษาโรคอย่างมากเลยค่ะ
ครับผมหลังจากที่คุณมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้อย่างไรครับ
โหตอนนั้นที่มาเชื่อก็ชีวิตก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมยังเป็น
อืม
คนเดิมธรรมดาเลย
ครับ
แต่ก็มีวันหนึ่งพี่สาวโทรมาเหตุการณ์วันนั้นก็ทำให้ชีวิตทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยพี่สาวโทรมาแล้วบอกว่าบ้านที่อยู่ตั้งแต่เกิดจะโดนยึดเราก็ตกใจ แล้วก็ตอนนั้นก็รู้สึก หาทางออกไม่เจอรู้สึกว่าโหปัญหาทำไมมันใหญ่ขนาดนี้มืดมนไปหมด แล้วก็ตอนนั้นก็ตกอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆไม่รู้ว่าจะหันไปขอความช่วยเหลือจากใครโดยปกติแล้วเราก็แบบต้องหาเงินต้องเลี้ยงดูอยู่แล้วแล้วพอสุดท้ายมาเจอปัญหาที่ มันใหญ่ขนาดนี้กันก็รู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้เป็นช่วงที่กันได้ใช้เวลากับพระเจ้ามากที่สุดเหมือนทำให้กันได้กลับมาหาพระเจ้า ช่วงชีวิตตอนนั้นก็เหมือนมีตังค์อยู่แค่หลักสิบเลย
ครับ
วันหนึ่งแบบพอเราจะซื้ออะไรก็แบบต้องคิดก่อนตลอดเลยก็ขอบคุณพระเจ้ามาก
ครับ
พระเจ้าแบบทรงอยู่ด้วยตลอดทั้งแผนการเลยของพระเจ้าเลยก็คือมีแม่ครัวทำกับข้าวให้กินมีผู้ปกครองเอาข้าวเอาขนมมาให้ที่โรงเรียนเรารู้สึกว่าโห
อื ม
แบบ มันไม่น่าจะใช่ปกติมันไม่น่าจะมีใครที่จะใจดีกับคนคนหนึ่งได้ขนาดนี้ชีวิตช่วงนั้นก็อยู่ในการเลี้ยงดูของพระเจ้าแล้วก็วันหนึ่งพระเจ้าก็ให้มีเด็กมาเรียนพิเศษด้วยจำนวนเยอะเลยแล้วก็ผู้ปกครองก็ยอมจ่ายเงินก้อนหนึ่งก่อนแบบซื้อเป็นคอร์สทำให้เรามีเงินก้อนนั้นน่ะไปไถ่บ้านของเรากลับคืนมา
ครับ
เป็นวันที่เรารู้สึกว่าโหเนี่ยพระเจ้ามีจริง เรามีชีวิตอยู่ได้เพราะพระเจ้าจริงๆค่ะ
คุณกัญญาครับตอนนี้สุขภาพคุณเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยที่ทรงนำแล้วก็ทรงรักษาทรงดูแลเลยในเรื่องของสุขภาพจะบอกว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะว่าโรค SLE พอเป็นแล้วก็ไม่ได้หายกันง่ายๆแต่พระเจ้าก็ทรงรักษา คือแต่ก่อนกันก็ไปหาหมอ3เดือน1ครั้งไปหาบ่อยมากทุกครั้งที่โรคกำเริบ
ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็คือคุณหมอบอกว่าสารแพ้ภูมิในร่างกายหายแล้วไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้ว เป็นพระพรของพระเจ้าจริงๆเพราะว่าถ้าโดยโลกมนุษย์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะหายไหมพอสุขภาพดีขึ้นเนาะกันก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็ดีขึ้นหมดเลยแล้วก็ที่โรงเรียนกันก็ได้รับตำแหน่งใหม่
ครับ
อีกตำแหน่งหนึ่งทำให้มีเงินเดือนที่มากขึ้นแล้วก็มีรายได้ที่มากขึ้นและนอกจากนั้นกันก็มีธุรกิจเสริมรายได้เสริมนั่นเองกันก็ทำร้านกาแฟทำเพจร้านกาแฟแล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยเป็นแม่ทีมด้วยทำให้มีรายได้เข้ามาที่แบบเยอะมาก
เรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการไถ่บ้าน เรื่องการรักษาโรคเรื่องตำแหน่งงานเรื่องบ้านใหม่รถใหม่เนี่ยคุณยืนยันจริงๆใช่ไหมที่ว่ามาจากพระเจ้าจริงๆ
ยืนยันค่ะ confirm เลยว่าทุกอย่างในชีวิตมาจากพระเจ้าจริงๆนอกจากพระเจ้าจะอวยพรเรื่องราวต่างๆมากมายในช่วงกันแล้วพระเจ้ายังใช้กันในการประกาศข่าวประเสริฐประกาศความรักของพระเจ้าไปสู่คนในครอบครัวด้วยซึ่งตอนนี้น้องๆหลานๆในบ้านของกันน้องเกมน้องมิวน้องเบียร์ก็ได้ตัดสินใจมาเชื่อพระเจ้าแล้วค่ะ ก็ถือว่าพระเจ้าทรงนำคนในครอบครัวอย่างมากมายก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายเลยค่ะแล้วก็จะบอกว่า คือเมื่อ4 ปีที่แล้วเนาะก่อนที่กันจะตัดสินใจมาเชื่อพระเจ้ากันก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ ยังสับสนแล้วก็ยังรู้สึกว่าชีวิตของกันไม่ได้มีค่ามากมายเท่าไหร่เลยยังรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเลยจนวันนี้กันรู้แล้วว่าทุกอย่างในช่วงการผ่านมาได้โดยความรักของพระองค์จริงๆกันอยากจะฝากถึงทุกคนตอนนี้นะคะที่ตกอยู่ในปัญหาบางอย่างในชีวิตกันอยากจะบอกทุกคนว่าพระเจ้าเป็นจริงพระเจ้าสามารถช่วยชีวิตคุณได้ขอพระเจ้าอวยพรชีวิตของคุณนะคะ